สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิว
การแยกกันไม่คนล้างเหรอ
ข้างล่างสวยมาก
ไปน้ำตาต้องคนตัวก็แล้วที สมัครงานบ้างไม่ใช่ว่าผมจะแนะนำ ครับ สวัสดีครับผม นี่เราอยู่ที่ ท่าลี่นะฮะ จังหวัดเลย
เรากำลังจะมุ่งหน้าไปท่าลี่จังหวัดเลยค่ะ แวะพักคนพักรถแป๊บ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จอดพักคนพักรถ แป๊บค่ะ กำลังจะมุ่งหน้าไป ท่าลี่นะคะ แต่พักคนพักรถแป๊บ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันค่ะ เป็นหมู่พ่อใหญ่สุรศักดิ์นะ ค่ะทางลง หอมเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงข้างล่างแล้วนะคะ เรามาช่วงหน้า ตอนนี้หน้าหนาวค่ะ ช่วงมกรา น้ำก็จะลด ลงเยอะเลยค่ะ แล้วเราจะเดินไปข้างหน้านู่น นู่นนะคะ เราจะเดินไปข้างหน้า เดินไปหาน้ำ เดินไปหาลำธาร นี่ค่ะ เราก็จะมาถึง ลำธารแล้ว เสียงน้ำดังมาก ประมาณนี้นะคะ ทิวทัศน์บรรยากาศสวยค่ะ
นี่ฝั่งลาวนะฝั่งลาว
ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่ง เพื่อนบ้านเรานะคะ ฝั่งลาวค่ะ ข้าง ฝั่งโน้นนะคะ เป็นประเทศ เป็นสปป.ลาว ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านเรา ฝั่งไทย ช่วงนี้น้ำลดค่ะ สวยงาม เสียงน้ำ เสียงลำธาร ไปตั้ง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 อาบน้ำเร็ว สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ รอบๆลงมาถึง ลำธารแล้ว เนี่ยค่ะ ฝั่งนั้นคือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะพี่น้อง ทุกคน ฝั่งนี้คือฝั่งบ้านเราค่ะ น้ำ สวยงามมาก อันนี้น่าจะเป็นรอยน้ำ น้ำตอนมาแรงๆ แล้วน้ำน่าจะหมด เซาะมากๆ ก็ทำให้หินเป็นรอย ว้าพี่ตังเลยเดินเดิน โอเคค่ะ ขออนุญาตเล่นน้ำก่อนนะคะ